ครับสำหรับคลิปนี้จะให้ชมหนูตะเภานะครับ พอดีได้หนูตะเภามาเลี้ยง2ตัวนะครับ นู่นครับอีกตัวก็คืออยู่ตรงมุมนะครับ ตัวนั้นยังไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่นะครับ เพิ่งรับมาเลี้ยงได้2วันนะครับ ส่วนตัวนี้เชื่องครับ จับได้เล่นได้ครับ ก็คืออาหารที่น้องกินก็คือเป็น แตงกวาครับ น้องชอบกินแตงนะครับ แล้วก็มีพวกเศษผักนะครับ พวกหญ้า ก็คือเลี้ยงน้องให้อยู่แบบ สบายนะครับ ก็อยู่แบบไม่แออัดนะครับ ก็คือทำ พื้นที่กว้างขวางให้น้องได้อยู่นะครับ ก็คือจากศาลานั่งเล่นนะครับ ก็ทำเป็นพื้นที่เลี้ยงน้องนะครับ นี่ครับ ก็ปลูกหญ้าแล้วก็จัดสวนนะครับ คือน้องกินง่ายครับ กินหญ้ากิน